ขอกราบสวัสดีมิตรรักแฟน ROV ทุกท่านนะครับ พบกับผมเจ้าทุยซิ่ง555นะครับ ก็วันนี้เรามาอยู่ในเกม ROV ก็อยู่ใน rank Commander วันนี้เล่นเป็น support เล่นเป็นพี่วัว
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
ก็ เดี๋ยวนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
พี่วัวอยู่ไหนเว้ย อยู่นี่
5 วินาที
ไม่ได้เล่น sup นานนะครับก็เอาเร่งความเร็วเลยกันครับ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอา2พอ <laughs> ก็เล่นเป็น sup ให้ทีมแล้วกันนะครับ แมตช์นี้ ตึงจริงครับ แมตช์นี้ ทีม เขาส่วนมากมา gank ตลอดเลยนะครับ โดน gank <laughs> นี่ไปแล้ว โอ้เล่น20นาที สุดจริงๆเกมนี้ตึงมาก ก็เป็น replay นะครับที่ผมเล่นทิ้งไว้นะครับ ไม่ได้มีเวลาอัด แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างด้วยนะครับ ก็เอามา replay มา เล่นแล้วกันง่ายดี <laughs> จะได้ไวๆหน่อย กันนะครับ วิ่งครับไม่กล้าชนนะแทงให้เพื่อน เดินไป ตัวเล่นพี่ควายนะครับ ให้สมกับชื่อช่องหน่อยนะครับ ดู อันนี้ ก็ของยังไม่มีอะไรมากนะครับ แมตช์นี้บอกเลยว่าไม่ค่อยได้ตายนะครับ <laughs> หนีอย่างเดียว โอ้วิ่งไวจริง ก็ขออภัยด้วยนะครับ ไม่ได้เล่นแบบเล่นไปอัดไปนะครับ ก็นี้เป็น replay นะที่เล่นจบไป ฝั่งเขานี่น่ากลัวมากครับ เห็นไหมครับนี่ช็อตเด็ดช็อตเด็ดไฮไลท์บอกเลยว่าเปิดสวย ดูถูก support ไปได้ kill ด้วย kill 1ตัว นี่ ช็อตเมื่อกี้สวยมาก ก็มันจะไปตึงช่วงกลางเกมครับแมตช์นี้ เหนื่อยหน่อย <laughs> เล่นก็นานๆทีจะเล่นถึง20นาทีนะครับใน1แมตช์ พี่ควายชนพี่หิน support นี่ครับ ที่หินจะดูดีกว่านะครับ ก็ผม rune ผมไม่ได้เอา rune tank มานะครับ เอาเป็น rune สาย fighter ก็คือว่าถือว่าไม่มี rune แล้วกันครับ tank <laughs> rune support ก็สูสีนะครับนะเห็นไหมครับ ต้องเดินไปช่วยโยกนู่นโยกนี่ ช่วย เปิดสวย ไปเคลียร์เลนนะครับ เพื่อนทิ้งเลน เราก็ต้องไปช่วย เร่ง speed ให้นะครับ แค่คูณ2นะครับเนี่ย <laughs> ไวเวอร์ และเกมไวด้วยครับ เล่นกันไว
Red team tower has been destroyed.
<coughs>
Onslaught.
เดี๋ยวต้องเอาช็อตเด็ดไปตัดแล้วครับ ลง TikTok ตอกแตก <laughs> นี่ ปืนกลเขาโหดจริงครับแบบนี้ ออกของถือว่า ผมเจาะผมเยอะนะครับ กับอลิสเตอร์กับโลกิครับ ส่วนมากช่องผมก็จะมี โลกิ มีปลาไหล คิวก็อตนั่นแหละครับอลิสเตอร์คิวก็อต แล้วก็ฮายาเตะ ไม่ค่อยมีพี่ควาย พี่ควายไม่ได้เล่นนะครับ <laughs> ส่วนมากก็จะเล่นอยู่2ตัวนี้วันนี้มาเล่นเป็นพี่ควาย โชว์หน่อย <laughs> โชว์แพ้หรือโชว์ชนะก็ไม่รู้นะครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ไม่ได้ ฝีมืออะไรเหมือน pro player เขาเล่นกันสนุกสนุกสนานนะครับ ยศขึ้นมาได้ก็เล่นกับเพื่อน <laughs> นี่ครับ ทำอะไรเขาไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้พี่ควายเขาปรับมาโกงหน่อยครับ ตายหนึ่ง วันนี้พี่ควาย เขายังไม่ได้ nerf นะครับ ถือว่าโกงพอสมควร ขออภัยในเสียงรถด้วยนะครับ <laughs> สวยตาย สวยก็ตายนะครับ mage 2นะทีมผม แมตช์นี้ <laughs> ไม่มี fighter มี mage 2ถือว่า mage ก็ถือว่า เขาไม่ได้ nerf นะครับเพราะเขา patch นี้ปรับให้ mage เก่ง ถึงคนถึงนิยมเล่น mage กันนะครับ เขาไม่ได้ nerf อะไรเลย มีแต่ปรับให้เก่งนะครับ แล้วก็พี่ควาย ช่วยทีมอย่างเดียวเราอะ แท้งครับ ยอมตายพีชีพ ดูครับ เอาของก็เอาของแท้งธรรมดานะครับ ไม่ได้อะไรหวือหวา รอดตายไป ก็ถือว่ากลางเกมนี้จะเสียเปรียบนิดนึงนะครับ
Shut down.
สวยครับมี combo อากาเมด2คน <laughs> ตีไม่ค่อยเข้านะครับ ก็จะได้เป็นช่วงๆ ตอนนี้ค่า3ตาย2 assist 9นะครับ เน้นป้อมชนะที่ป้อมนะครับอย่าคิดเยอะ <laughs> เกมชนะที่ป้อม แทงก็ชนจริงๆครับถ้าเล่น fighter ผมก็เน้นป้อมอย่างเดียว โอ้ย ไม่ตายหรอกผมอะ นี่ โชว์เอาเพื่อนตายเพื่อนมาบังกระสุนให้ครับ <laughs>
Double kill.
ครับเพื่อนตายเยอะมันจะเป็นเสียเปรียบกลางเกมครับ พยายามอย่าไปตายตามเขาแล้วกันครับชนให้ได้ครับ ไล่ก็คือไล่ พยายามไม่ให้ป้อมแตก
Infinite Slayer has been defeated.
ครับชนให้เพื่อน นะครับ
Onslaught. Ultimate. A red team tower has been destroyed.
วิ่งเคลียร์เลนเคลียร์อะไรไปครับนี่ ดูเขาบวกกันแล้ว ดูเพื่อนบวกครับ วิ่งใส่อย่างเดียวนะแครี่ กลัวแครี่เขาอย่างเดียวยิงแรงด้วยนะครับ การเงินเสียเปรียบด้วย <laughs> จับผิดตัว
Nice assisting.
ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิวนะครับเล่นสาย support ช่วยทีมให้เพื่อนได้ kill ก็พอ
Onslaught. Shut down.
วิ่งใส่อย่างเดียวเราอะ
A red team tower has been destroyed.
อุ้ยเกือบตายเหมือนกัน <laughs> ไปไปกลับแล้วครับ
A red team tower has been destroyed. Double kill.
ดูเขานะครับ <laughs> ไหลดูเขายิงครับเลือดมันไหลมันว่ายเล่นนะครับ ยิงเข้ายิงยอมยิงสายแครี่
Ultimate.
เอื้อ ไม่ตาย มีช็อตสวยๆเยอะแมตช์นี้ <laughs> โอเคเพื่อนจบแล้วครับนาคอสเข้าไปจบแล้ว
Bloodbath.
นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ กับช่อง เจ้าทุยซิ่ง555 นะครับ ก็ไม่ต้องดูอะไรเยอะนะครับ ผมก็ทำลงสนุกสนุกของผมไปนะครับ <laughs> โอเคนะครับ ก็เป็นการ เล่นแมตช์นะได้ MVP ด้วยนะครับ แมตช์นี้ ก็สวัสดีครับ